ดุดันไม่เกรงใจใครกับ ZZThailand Amazing cut
ดูครับ นี่จะเป็น อีกฉากหนึ่งครับผม ที่ทีมงานถึงไงฝนตกก็ต้อง ยอมลงทุนครับ นี่ครับ พิธีกร ต้องขอบอกให้ฝนตกหนักมากครับ
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
ไม่หยุดครับ เพื่อคุณครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบเส้นสายฝนนะฮะ เราทำเพื่อคุณแล้ว มาเที่ยวกันนะฮะระนอง
ได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะผมอะ
เฮ้ยพี่
ฮะ
อย่า มันเสี่ยง
เนี่ยเดินทางนี้ไงแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ต้องลงมาทีรวบเลย
อย่าเลยพี่อันตราย
มันเสี่ยงพี่มันเสี่ยงเราไม่มีคนนำไปพี่ ข้างล่างมีอะไรเปล่าไม่รู้ อย่าเสี่ยง
นี่มันจ้องเราอยู่เปล่า
เกิดมีงงมีงูมีแมงมีพิษขึ้นมาตัวเล็กๆเราไม่เห็น
อ๋อนี่ไงรูงูไป
ลุงงูปูทั้งนั้นแหละ
งู
ปู
ไอ้นี่งูของแท้ลูก เฮ้ย เราต้องการให้ได้มุมที่สวยที่สุด และก็ธรรมชาติที่ ภาพออกมาแสงดีที่สุด ช่วงก่อนฝนตกหนึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
ที่นี่จะได้แสงที่เป็นธรรมชาติมาก ซึ่งก็อันตรายต่อ กล้อง นะครับ คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ คือ ผมบอกได้คำเดียวว่า พวกเราต้องวิ่งจริงๆฮะเพราะว่า ฝนตก
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
เฮ้ย ฝนตามหลังเลย ฝนตกฝนตกแล้วเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
คุณผู้ชมครับ คือตอนนี้ สุดยอดครับ วิ่งหนีฝนฮะ
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
ฝนตก เดี๋ยวไม่ทันเร็วๆ คุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นไงบ้างฮะสนุกไหมครับ กับการมาเที่ยวป่า เอ่อ ชีวสงวนนะครับกับจังหวัดระนองนะฮะ กลับพบกันใหม่ครับ ครับ โปรดิวเซอร์ผมครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากพี่ เหนื่อยด้วย
ขอบคุณมากครับ พบกันครับกับช่วงหน้าครับ ที่ต่อไป
ยังครับ ยังครับยังยังยังไม่จบครับมาดูกันว่าเรารอดไม่รอดจากพายุนี้ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับบอดี้ผม
เหนื่อยครับ
เราในที่สุดเราก็ได้มาหลบฝนนะฮะแต่ไปไม่ ไปไม่ถึงรถนะ
เหงื่อแตกครับไม่ถึงครับ
ไม่ถึงฮะแต่ว่าก็อีกนิดเดียวฮะขึ้นไปข้างบนก็ถึงละแต่เผอิญฝนตกหนักครับ
เขาจะมีศาลาพักอยู่
เราก็รอดตายนะ
รอดตายมีศาลาพักอยู่ด้วย
เยอะมีมีทุกจุดนะฮะทุกทุกจุดเพราะว่าเขาก็เผื่อฝนตกด้วยเพราะระนองฝนแปดแดดสี่อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะฮะตากล้องผมดูเลยครับหอบฮะ
หอบฟาง
หอบฟาง คุณผู้ชมจะเห็นเลยด้านหลังผม ฝนตกเยอะมาก
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
คือ อยากจะบอกว่ามันโอ้โห ผมบอกคุณผู้ชมแล้วไงว่าเราไม่ได้วิ่งหนีธรรมดาเราวิ่งหนีฝน
ไม่ใช่ฝนครับพายุ
พายุ <laughs> เราวิ่งหนีพายุ เป็นไงบ้าง
ดีครับไม่ได้วิ่งมานานมาก
หนึ่งนานมากใช่ไหม
ครับรู้สึกว่าวิ่งมาไกลเหมือนกันเกือบสอง
ครับ สองกิโล <laughs> สองกิโล
เกือบสองกิโล
คือแบบไกลมากอ่ะสองกิโลคุณผู้ชมจากหอคอยแต่ว่าเมื่อกี้ที่เรา
ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูจนจบนะครับยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยเทปที่เราตัดเสร็จแล้วพร้อมที่จะ on air นะครับกับรายการ ZZthailand on ที วี นะครับ
ดูครับนี่จะเป็น อีกฉากหนึ่งครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนะฮะอยู่ที่พื้นที่สงวนนะครับชีวมนทลจังหวัดระนองนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับหลังจากวิ่งแล้วเนี่ยเราก็เริ่มสึกสุขภาพแข็งแรงครับเราต้องมาสูดอากาศสดชื่น ตรงนี้เป็นพื้นที่สงวนที่ป่าทุกอย่างดิบมากนะครับคุณผู้ชมถ้าใครนะครับจะมานะครับผมแนะนำว่า เดินระวังนิดนึงนะครับทางมีบันไดเดินอย่างดีเลยครับแล้วก็เซ็นชื่อก่อนเข้าด้วยนะครับผมวันนี้ตามกันเลยครับ ต้องตรงนี้ครับครับครับผม ตรงนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรครับ
พวกเรา ZZThailand นะครับรณรงค์ท่องเที่ยวแบบสีขาวนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยรวมถึงสนับสนุนรายการพวกเราได้ด้วยนะครับกับการซื้อเสื้อช็อปกันได้นะครับขอบคุณครับ